ไปหักคอเขาบางคนใช้คำว่าไปปล้นเขาแบบนี้เดี๋ยวมีโอกาสอยากจะถามสวสชเหมือนกันเอาแฟร์ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะปิดท้ายด้วย
ค่ะ
เชิญค่ะ
ในส่วนของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล ตอนนี้เขากำลังจะออกหุ้นกู้ค่ะ หุ้นกู้ในส่วนของ ซี จี เอ่อ จีซีจี
จี ซีค่ะอืม
ซี นะคะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ถือว่าพร้อมขับเคลื่อนให้ จี ซี เติบโตสู่ธุรกิจมูลค่าสูงคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะเขาบอกเขาออกการเสนอขายหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนสกุลเงินบาทชุดใหม่คาดว่าจะเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปได้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนปี สองห้าหกเจ็ด ที่มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทได้รับการตอบรับอย่างดีมาแล้วอันนี้ก็เลยทำต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าถ้าไปดูเรตติ้งว่าน่าสนใจไหม Double A ลบนะคะ แนวโน้มมีเสถียรภาพการจัดเรตติ้งของบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยนะคะ ถือว่ามีความน่าเชื่อถือสำหรับหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังท่านใด ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจถามว่าเอ๊ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนอย่างไรนะคะ ในการ ซื้อหุ้นกู้หุ้นกู้ครั้งนี้นะคะ สิบสอง สถาบันการเงินด้วยกันก็คือแบงก์กรุงเทพ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยค่ะ กสิกรไทย กรุงไทย ไทยพาณิชย์ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนิดนึงนะคะแล้วแบงก์อื่นแต่ก่อนอื่นเขาบอกว่าตอนนี้ขั้นตอนกระบวนการ จี ซี อยู่ระหว่างการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลและร่างหนังสือชี้ชวนกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เพราะฉะนั้นยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ส่วนอัตราดอกเบี้ยวันเสนอขายที่แน่นอนจะประกาศให้ทราบอีกครั้งแต่สามารถจะซื้อได้อย่างน้อยก็มีสิบสองแห่งด้วยกันนะคะสถาบันการเงินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นอกจากแบงค์ที่พูดไปนะคะ ก็จะมีบล.เกียรตินาคินภัทรนะคะ
เป็น
บล.เอเชียพลัสค่ะ กรุงศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็บล.กรุงไทยเอ็กซ์ปิงนะคะ แล้วก็บล.เมย์แบงค์
เมย์แบงค์
ประเทศไทยนะคะ
แล้วก็แบงค์ฐานไทยธนชาติแล้วก็หลักทรัพย์หยวนต้านะคะอันนี้เป็นรายละเอียดเดี๋ยวมีความคืบหน้าวันวอเวลานอที่ชัดเจนกระบวนการเขาเสร็จที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาบอกกันแต่เขามาบอกให้ทราบว่าปีที่แล้วเขา success ปีนี้เขาก็จะออกอีกรอบหนึ่งก็น่าจะ success ค่ะ อ่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อค่ะ
เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทันโลก ทันกระแส กับหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ เจาะลึกทุกข้อมูลจากแหล่งข่าว